สวัสดีเจ้า ยายดาวจะมาแกงผักหม่นใส่วุ้นเส้นเนาะ มีผักหม่นเจ้า แต่สับเนาะ สับผักหม่นเจ้า แล้วก็มีวุ้นเส้นแจ่น้ำเรียบร้อย วุ้นเส้นนะเจ้า ถ้าใค่หื้อดีนะ ควรตัดสั้นๆ เจ้า เพราะว่ามันจะกิ๋นได้ เวลากิ๋นมันจะได้ง่ายเนาะ แล้วก็มีกระดูกหมูอ่อน เนื้อสามจั้น พริกแก๋ง ไปเจ้า ไปทำกั๋นเนาะ ใส่น้ำมันไปเจ้า มาเน่อเจ้า มาละ จ๋าม ก็ได้ บินหน้าไปหลายปุ้น แก๋งผักหม่น ใส่วุ้นเส้นเจ้า ใส่หมู ใส่กระดูกหมูกับสามจั้นเนาะ วันนี้สับผักหม่นเจ้า เวลาแก๋งใส่วุ้นเส้นควรสับผักหม่นเนาะ ในบ้านนี่มีหมู มีกระดูกหมู เอาวุ้นเส้นมาแจ่อีกอะ เส้นหล่อนนั่นนะเจ้า แต่ทางภาคเหนือเปิ้นจะฮ้องว่าวุ้นเส้นเนาะ <coughs> แก๋งแบบนี้ในบ้านนี่ใผบ่กิ๋นตวยอะเจ้าเนี่ย มันใส่พริก มีแต่ป้าดาวน่ะนั่งกิ๋นนะ <coughs> ของคนในบ้านก็มีเจ้า ทำเหมือนกั๋นนี่แหละ แต่ใจ๊วิธีต้มจืดหื้อเปิ้นเนาะ แล้วคือการน้ำใส่เลย แก๋งกระดูกหมูก่อนเนาะ แก๋งหื้อมันเปื่อยก่อน เอาป๋าร้าสับใส่ไปนิดนึ่งเจ้า ประมาณซ้อนซาเนาะ พอละเจ้า มันจะเหม็น เพราะว่ามันแก๋งใส่หมูเจ้า มันจะแก๋งใส่ป๋าร้าเนาะ ใส่หม้อเอกก็พอดีละเจ้า ต๋อนต๋ำพริกป้าดาวก็ใส่กะปิใส่หยังไปเนาะ ก็ลองทำกั๋นดูเนาะ เปลี่ยนสูตรของเจ้า แก๋งกำม่อนมันพ่อง เอามาสับแก๋งใส่วุ้นเส้นพ่อง แก๋งแบบบ้านๆ เฮาเนี่ยแหละเจ้า ง่ายตวยเนาะ ทีนี้ก็เอาวุ้นเส้นกับผักหม่นลงละนะเจ้า ใส่เลย กระดูกหมูสุกแล้วก็ใส่เลย โอ้ กว่าจะอั้นต้มกระดูกหมูเปื่อยนี่เป๋น 40 นาทีปู้นนะเจ้านั่นน่ะ มันล้างน้ำจะแห้งเหียก้าเนาะ วุ้นเส้นเนาะ <laughs> เป๋นหยังเจ้า มันเตื่อมได้เนาะ <coughs> เวลาเฮาสับผักหม่นน่ะเจ้า ผักหม่น หรือว่าผักเขียว กับวุ้นเส้นนี่ใส่พร้อมกั๋นก็ได้ ก็เฮาสับผักนี่มันแค่อันชิ้นเล็กๆ เนาะ เอาผงชูรสใส่เลยเจ้า ใผชอบก็ใส่ ใผบ่ชอบก็บ่ต้องใส่เจ้า ผงชูรสเนาะ ต้นหอมเนาะ ต้นหอมกับผักชีเจ้า ผักชีไทยเนาะ พอเจ้า เอาไว้โรยหน้าของเนาะ พอดีอะเจ้า ก็เดี๋ยวเผื่อมันอืด น้ำแห้ง ได้เติมแน่ๆ เจ้า เวลาแก๋งวุ้นนี่เนาะ โอ้ เหมาะเจ้า พอนี้ละ หนัว โอ้ ล่อน่ากิ๋นขนาดเลย แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งอันวุ้นเส้นใส่ผักหม่น ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ